สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้เราเป็นรายการสดๆเลยนะฮะที่จะบอกถึงท่านผู้ชมนะครับให้เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์การชุมนุมประท้วงขององค์กร พิทักษ์สยามยังไงบ้างนะครับของม็อบเสอ้ายนะครับวันนี้ ผู้ที่มีส่วนร่วมในการเตรียมตัวพร้อมที่จะรับมือหรือรับผู้บาดเจ็บนั้นคงหนีไม่พ้นมูลนิธิสองมูลนิธิครับ มูลนิธิแรกคือมูลนิธิปอเต็กตึงครับคือคุณสุรพลภูลเกตนะครับหัวหน้า กู้ชีพมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับแล้วก็อีกมูลนิธิหนึ่งคือมูลนิธิร่วมกตัญญูครับคุณอายวุฒิโพอำไพรองหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิร่วมกตัญญูครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
เตรียมพร้อมกันยังไงบ้างครับเนี่ยที่จะชุมนุมประท้วง จริงๆแล้วเหมือนกับว่าเราจะไม่เกี่ยวข้องนะแต่สุดท้ายปุ๊บเนี่ยนะแค่เริ่มเนี่ยม็อบตีกันหัวแตกเราก็วิ่งไปเอาส่งโรงพยาบาลแล้วหรือว่าหน่วยนี้ต้องไปรับแล้วว่าต้องทำแผลยังไงบ้าง
ครับบทบาทหน้าที่จริงๆแล้วเนี่ยของมูลนิธิ
ครับ
ในการปฏิบัติงานด้านกู้ชีพนะครับ
อืม
ซึ่งเพิ่งจะมาเริ่มพัฒนาเมื่อ สี่ห้า ปีนี้นะครับ
อืม
เราช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยนะครับโดยที่ว่าเราเน้นผู้อาการผู้บาดเจ็บเนี่ยเราไม่เคยไป
ครับ
ทำให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยหรือประเมินอาการแล้วเนี่ยทำให้เขาทรุดหนักลงนะครับ
ครับ
เราพยายาม ผ่านการอบรม
อืม
ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาอยู่เนี่ยจะได้รับความรู้เราจะมีการ
ครับ
ช่วยเหลืออย่างถูกวิธี
อ๋อ
นะครับก่อนที่จะนำส่ง
เมื่อก่อนนี้เราไม่มีบทบาทด้านนี้แหละฮะหรือว่ายังไงฮะ
เพิ่งจะเริ่มมีนะครับ
อืมเพราะว่าคือเมื่อก่อนนี้ ปะทะกันอย่างในกรณีของพฤษภาธมิฬเนี่ย
ครับ
แล้วมีเกิดบาดเจ็บ ล้มป่วยตายเงี้ยทางเราบทบาทคือยังไงตอนนั้นครับ ก่อนที่ตอนก่อนที่
ถ้า ถ้าย้อนกลับไปสมัยพฤษภาธมิฬอันนั้นเป็นการเมืองแรงๆนะครับ
เมื่อก่อน ใช่ฮะ
อ๋อ
เวลามีชุมนุมมีการประกาศเคอร์ฟิวอย่างนั้น ทางมูลนิธิก็จะเรียกรถกลับมาอยู่ที่มาอยู่ที่สำนักงานหมดเลย
อ๋อ
นะครับเพราะว่ามันเคยมีประสบการณ์สมัยก่อนที่นักศึกษาเข้าใจผิดทางฝ่ายตำรวจเข้าใจผิดว่า
ครับ อืม
รถพยาบาลที่เข้าไปช่วยเนี่ยเป็นฝ่ายตรงข้ามก็มีการ
ครับ เป็นฝ่ายโน้นฝ่ายนี้คือปล่อยข่าวกันมั่วไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เราถูกทำร้ายถูกเผารถถูกอะไรอย่างนี้
ครับ อืม
เมื่อก่อนนี้เวลาตั้งแต่ย้อนกลับไปพฤษภาธมิฬนี่เราก็ถูก
ครับ
เมื่อประกาศทางราชการประกาศเคอร์ฟิวปั๊บเราก็เรียกรถกลับมาอยู่ที่มูลนิธิทั้งหมดเลยนะครับก็มีไปสังเกตการคนที่กลับไม่ได้แล้ว
ครับ อืมครับ คือก่อนสี่ห้าปีก่อนเนี่ยนะฮะ
ก็ให้ไปจอดใช่ครับไปจอดรถในที่ปลอดภัยแล้วก็ถอดเครื่องแบบไปฟังไปดูแลสถานการณ์แล้วก็รายงานเข้ามาว่ามีผู้บาดเจ็บมากน้อยเพียงใดอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งแบบสอดแนมเข้าไปช่วยเล็กๆคือจุดประสงค์ของพวกเรา
ครับ ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาจะไปช่วยกันไม่มีหน่วยกู้ชีพใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังครับยังครับ
อ๋อยังไม่มีหน่วยกู้ชีพ
ครับแต่ณปัจจุบันนี้นับถอยหลังกลับไปเมื่อ
ครับ
ผู้ชุมนุมที่ผ่านมานะครับอันนั้นคือเราได้เหมือนกับว่าเราเป็นผู้ช่วยผู้ช่วยเจ้าพนักงานแบบเต็มรูปแบบก็คือเวลามีมีคนเจ็บมีคน
ครับ
บาดเจ็บไม่ว่าจะเล็กน้อยแล้วก็เป็นฝ่ายใดเนี่ย
อืม
ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยกลายเป็นงานเหมือนกับถ้ามีคนเจ็บเมื่อไหร่ก็เป็นงานหลักของพวกเราไปโดยอัตโนมัติไปแล้วครับ
เป็นงานหลักของสองสองหน่วยงานนี้เลยนะฮะเป็นเอกชนสองหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือเต็มที่
ครับ ใน ครับผมในด้านของกู้ชีพเนี่ยของมูลนิธิเองเนี่ย
ครับ อืม
จะถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติ
อืม
นะครับไม่ใช่ผู้สั่งการ
ครับ
นะครับพวกผมเนี่ยทำงานในระบบ ขึ้นตรงกับถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยมันเป็นส่วนที่ปกครองพิเศษนะครับ
ครับ
ซึ่งจะต้องขึ้นกับสำนักการแพทย์
อืม
นะครับซึ่งโดยรอบแล้วเนี่ยก็มีของกระทรวงสาธารณสุขคือ
ครับ
ศูนย์นเรนทรเก่าซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับเข้ามาควบคุมและดูแล
อืมอืม ครับ
และประสานงาน
อืม
นะครับ
ร่วมกตัญญูเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะ ลักษณะของการประเมินหรือการเตรียมการที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนที่รับบาดเจ็บเนี่ยมันต้องจัดระดับยังไงฮะคือถ้าเกิดเป็นภาษาชาวบ้านที่มองคือเอ๊ะแค่ตีกันหัวล้างข้างแตกปะทะกันระหว่างตำรวจกับประชาชนอย่างเงี้ย เราเตรียมการยังไงที่จะเข้าไปยังไงฮะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ยเราก็ลุยเข้าไปช่วยเลยนะครับ
ลุยเลย
ใช่ครับเมื่อก่อนเนี้ยเราก็จะลุยเข้าไปเลยไปช่วยจะเห็นภาพ
อย่างอย่างนี้หรือเปล่าทำให้เรามองว่าเออเอ๊ะเราตกลงเราอยู่ฝ่ายไหนเข้าไปร่วมประท้วงด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับมันบางทีทั้งสองฝ่ายก็เวลาเราไปเราไปช่วยฝั่งไหนมากกว่าก็จะกลายเป็นเหมือนกับพวกเราเข้าไปอยู่ช่วยเหลือฝั่งตรงข้ามของเขา
ครับ ไปอยู่ฝั่งนู้น แล้วเราจะเข้าตรงไหนฮะตรงกลางเข้าตรงกลางเราก็โดนไม่รู้โดนอะไรต่ออะไร
นั่นนะครับ ใช่ครับแต่อยากบอกไว้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเรา
อืม
ผมพูดได้เป็นตัวแทนได้เลยทั้งสองมูลที่ว่าเราไม่เลือกสีไม่เลือกฝ่ายนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เราจริงๆอยากให้มาชุมนุมกันโดยสงบอย่างที่นั่นจริงแต่พวกเราที่เราไปเตรียมความพร้อมเนี่ย
อืม ครับ
เพื่อเอ่อจริงๆแล้วคนเยอะๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องปะทะกันหรืออะไรก็ได้จำนวนคนที่มาชุมนุมกันเยอะๆอากาศร้อนๆบางทีก็เป็นลมนะครับบางทีก็คนที่มาชุมนุมเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนอากาศบางทีก็เจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้พวกเราเป็นคนไปดูแลก็ได้นะครับ
ครับ อันนี้คืออันนี้คือเราไปช่วยตั้งแต่ที่ยังไม่ได้มีการปะทะกันเลย
ถูกต้องครับ
ใช่ครับอันนี้เราเป็นถือว่าเป็นการให้บริการนะครับ
ครับ
บางทีเนี่ยอย่างครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยเยอะมากครับอย่างกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาพักแรมเนี่ยหลายๆวันเนี่ย
อืม ครับ
ผู้ป่วยเนี่ยเราก็ให้การบริการแต่การทำงานตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าการ
เดี๋ยวดูเหมือนจะมีเรื่องของการให้บริการลักษณะคล้ายๆกับเป็นลม
ใช่ครับ
เราก็เข้าไปช่วย
ครับผม
นี่หน่วยของเรามีเลย
ใช่ครับ
ครับ
การที่เราจะเข้าไปเนี่ยบางครั้ง การรับแจ้งเหตุหรือประสานเหตุเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าทำงานในส่วนของมูลนิธิเนี่ย
ครับ
เราไม่ขึ้นตรงกับใคร
อืม
คำสั่งหน้าที่การรับสั่งการอะไรต่างๆเนี่ยเรารับจาก ในระบบ
ครับ
นะครับซึ่งสำนักการแพทย์
อืม
หรือทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้สั่ง
ครับ
จะเป็นผู้ควบคุมดูแลผมอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ
ครับ
และการให้บริการการที่เราจะเข้าไปอย่างกลุ่มผู้ชุมนุมเยอะๆเนี่ย
อืม
สิ่งที่สำคัญก็คือประสานงาน
อืม
กับผู้ดูแลตรงนั้น
ครับ
ครับไม่ใช่ว่าจะเข้าไปแล้วก็ไปนำออกมามันไม่ใช่
อืม อืมต้องประสานงาน
เราจะให้ กาดอย่างกลุ่มผู้ชุมนุมเขาจะมีกาด
ครับ
นะครับเราเข้าไปดำเนินการเนี่ยเราก็จะประสานงานกับทีมกาด
อืม
หรือหัวหน้ากาดให้แนะนำว่าพื้นที่ที่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ของเขาเนี่ยจะมีการ รับรายงานเขาจะมีเครื่องมือสื่อสารของเขาอยู่แล้ว
อืม คือเราก็จะไปประสานกับ center ตรงนั้นอ่ะตรงตรงเพราะแกนนำเนี่ยเขาก็ต้องมีอยู่แล้วว่าใครเจ็บใครป่วยใครเป็นอะไรอะไรไงบ้าง
ใช่ครับ เขามีอยู่ ใช่ครับให้พาเราเข้าไป
เราก็ต้องเราก็เข้าไปตามตามด้วยกันช่องทางที่ไปประสานเอาไว้
ใช่ครับ
ครับครั้งนี้ ร่วมกตัญญูเนี่ยม็อบเสอ้าย
ครับ
องค์การ พิทักษ์สยามเนี่ย
ครับ
เราเตรียมการไว้ไงบ้าง
ครับก็คงจะเหมือนกันทั้งสองพื้นที่เลยนะครับก็คือเราเนี่ยจะทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เป็นภาครัฐนะครับแล้วก็เป็นผู้เหมือนกับว่าเราเหมือนกับเราเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานนะครับเราครั้งนี้ก็คือ
ครับ ครับ ครับ
มีการประชุมวางแผนไว้แล้วว่าเราก็เตรียมความพร้อมเฉยๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ครับ
ตามลำดับไปตามสถานการณ์นะครับแต่ว่าเราประเมินแล้วก็คงคิดว่าไม่น่าจะมีเหตุรุนแรงอะไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความพร้อมของพวกเราเนี่ยเราพร้อมไว้
ครับ
เต็มร้อยนะครับ
ร่วมกตัญญูมีกี่ชุด
จริงๆแล้วตอนนี้เราจะถ้าถ้าเผื่อส่งเข้าไป
ครับ
รอบใกล้การชุมนุมนี่จะเป็นรถเฉพาะเจ้าหน้าที่ชุดสีขาวเป็นรถพยาบาลอย่างเดียวนะครับ
อ่า คือร่วมกตัญญูก็แต่งชุดเหมือนตัวแต่งแต่งชุดเหมือนกัน
ถูกครับสำหรับที่ใส่ชุดสีขาวนี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ไปอบรมผ่านการอบรมหนึ่งร้อยสิบชั่วโมงจากโรงพยาบาลมาแล้วนะครับก็จะมี
อืม ครับอบรมเรื่องการช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมการเป็นไข้เจ็บไข้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ใน
ได้ป่วยเป็นลมเป็นลมชักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผมในเหตุการณ์ที่มีผู้ชุมนุมเนี่ยของทางมูลนิธิเองเนี่ย
ครับ
จะยกเว้นอาสาสมัครเข้ามาร่วมก่อนนะครับ
อืม
เพราะถ้าเกิดการดูแล
อาสาสมัครคือ
อาสาสมัครคือ อาสาสมัครที่มาร่วมกับมูลนิธิที่มา
ครับ
ไม่มีค่าจ้างไม่มีเงินเดือนอะไรต่างๆที่เข้ามาร่วมครับเป็นมาด้วยจิตอาสา
จะส่งเป็นเจ้าหน้าที่ประจำไปก่อน
ครับจิตอาสา
ครับผม
ใช่ครับ
จิตอาสานี่ยังไม่ยังไม่ต้อง
ยังครับ
ให้อยู่รอบนอก
ให้อยู่รอบนอก
ถ้าสถานการณ์ยังไม่บานปลายหรืออะไรเงี้ยให้เขาก็ standby อยู่ในพื้นที่ปกติ
ครับ
ส่วนสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ก็จะเป็นพนักงานประจำนี่เข้าไป
อย่างนี้ปอเต็กตึงมีกี่ชุดร่วมกตัญญูมีกี่ชุดฮะ
อยู่ตามจุด
ของปอจึงมีเจ้าหน้าที่ตอนนี้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบแปด นายนะครับเจ้าหน้าที่ประจำที่ลงพื้นที่ยี่สิบนาย
ยี่สิบแปดนาย ทางร่วมกตัญญูแล้วครับ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า
ใช่ครับ
ก็คือแบ่งกันยังไงฮะ
ก็มันตอนนี้เรามีวันเวรกันนะครับสลับ
วันเว
ครับ
วันเวรแต่ว่า ทุกวันนี้เราทำงานประสานกันถ้าเผื่อสมมติว่าเป็นเวรของปริตึงก็ดีหรือเป็นของร่วมกตัญญูก็ดีถ้าเผื่อสถานการณ์มันรุนแรงเราก็จะประสานกันขอความช่วยเหลือใครใกล้ให้ให้มาช่วยกันนะครับก็คือร่วมกันทำงานแล้วตอนนี้นะครับ
ครับ เอาไป อ่า มีข้าวไปแจกไหมฮะปกติผมเห็นทั้งร่วมกตัญญูและปอเต็กตึงส่วนมากจะถ้าเกิด
ถ้า ถ้าเป็นเหตุการณ์ชุมนุมอย่างนี้เราคงไม่กล้าไปแจกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราใช่ครับเพราะว่าจริงๆเราไปเห็นกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ว่า
เดี๋ยวจะมองว่าถูกมองว่าฝ่ายไหนเลย อ่า
เรื่องอาหารการกินคงไม่ต้องเป็นห่วงเขาเพราะว่าเขาก็มีโรงครัวมีมีการกินของเขาบางครั้งเขาเอามาให้พวกเราด้วยซ้ำนะครับ
ครับ ครับ
บางครั้งผู้ชุมนุมเนี่ยเห็นพวกเราไปจอดอำนวยความสะดวกก็หยิบถุงข้าวมาให้พวกเราด้วยซ้ำนะครับ
ส่วนมากคนที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยจะมีอาการเป็นอะไรฮะ ที่เราไปช่วยสำหรับสำหรับก่อนที่จะปะทะกันนะนี่ยังไม่พูดถึงเรื่องของการปะทะกัน
ส่วนมากนะครับก็จะมีปัญหาทางด้าน
เรื่อง
ท้องร่วงหรืออะไรประเภทนี้มากกว่าแล้วบางทีอากาศ
อ๋อท้องท้องเสียแล้วก็
เป็นพิษ
ร้อน
เป็นลม
เป็นลม
อืม
นะครับ
เป็นไข้เป็นไข้หวัด
ครับ
แบบอาการเหมือนกับว่ามีอาการชุมนุมหลายวันบางทีนะครับ
อืม
ต่อเนื่อง
ไม่ได้พักผ่อนก็มีมีส่วนใหญ่เป็นลมเป็นอันดับหนึ่งและยิ่งตอนนี้
อ่า
ที่มาเมื่อ เมื่อวานนี้ที่ผม
ครับ
ร่วมสังเกตการเฝ้าก็คือแดดทุกวันนี้แดดร้อนอยู่นะครับไม่มีฝนแล้วนะครับแล้วก็ลานท่านนัดหมายลานเมื่อก่อนนี้ตอนนัดครั้งแรกเสไอเขานัดที่
แดดร้อนมากใช่ฮะ ครับ
ในสนามม้าก็ยังมีที่บังแดดนะครับแต่ครั้งนี้นัดที่กลางลานพระรูปเลยก็ผมเป็นห่วงเพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่ที่มาก็ เป็นผู้ คนมีอายุด้วยนะครับเป็นคนที่มีวุฒิอายุหน่อยก็เลยเราเป็นห่วงแต่ว่าล่าสุดที่เราติดตามก็คือมีการเอาเต็นท์มากางแล้วก็อุ่นใจได้อีกระดับหนึ่งก็คือ
ครับ อืม ครับ
มีการกางเต็นท์แล้วเพราะว่าถ้าเบิกนึกถึงการชุมนุมถ้าแดดร้อนๆมากๆก็จะเห็นคนที่เป็นลมเยอะๆนะครับเพราะตอนนี้
อืม ครับ อืม
สิ่งแรกที่เราทำตามลำดับก็คือตอนที่ไม่มีสถานการณ์ใดๆนะครับ
ครับ
มีการวางแผนก็คือเราจะอำนวยตั้งจุดอำนวยความสะดวก
อืม
ไว้สี่จุดใกล้ๆโดยรอบที่ที่การชุมนุมนะครับ
ครับ ปอเต็กตึงก็สี่จุดเหมือนกัน
ครับผม
ฮะ
เป็นจุดของอันนี้เป็นของหน่วยงานราชการที่เอาเราเข้าไปประชุมแล้วก็วางแผนไว้นะครับก็คือแบบเดียวกันเลยก็คือ
อืม
ทางด้านทิศเหนือ
ครับ
ทางด้านทิศเหนือนะครับก็จะเป็นถนนอู่ทองในนะครับตรงฝั่งด้านทิศเหนือจะเป็นถนนอู่ทองในจะมีกองอำนวยการทั้งรถพยาบาลและเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทุกหน่วยงานจะมีกองอำนวยการอยู่ที่ทางด้านทิศเหนือคือถนนอู่ทองใน
ครับ
นะครับทางด้านตรงกันข้ามกันเป็นฝั่งทิศใต้ก็จะเป็น ฝั่งทิศใต้จะเป็น แยก พลพล
คนละหนึ่ง
รหนึ่งพลรหนึ่งนะครับถนนสามใกล้ๆถนนสามเสนแล้วก็อีกทิศตะวันออกก็เป็นแยกวัดเบญ
อ่า ครับ ครับ
นะครับแยกวัดเบญแล้วก็ อีกจุดหนึ่งเป็นสะพานมัฆวานคือสี่จุดล้อมรอบ
อืม
กลุ่มผู้ชุมนุมนี่ก็คือเราจะมีกองอำนวยการซึ่งมีรถพยาบาลประจำ
ครับ
ไว้รออำนวยความสะดวกถ้าถ้าเผื่อจริงๆแล้วผมคาดหวังว่าไม่ได้เกิดเหตุอะไรแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเตรียมการเอาไว้
พอเริ่มต้นนี่เกิดเหตุก็คงยุ่งกันนะฮะ
ใช่ครับเราเตรียมการไว้อย่างดี
ที่เน้นเป็นเน้นของผู้ป่วยอะครับซึ่งมาร่วมชุมนุม
ครับ มาร่วม
อำนวยความสะดวก
มากกว่า
ชุมนุม
ครับผม
แต่นี่คือมันมีอีกมุมหนึ่งคือมุมของตำรวจ นี่มีสิทธิ์ที่จะป่วยเป็นลม
ใช่ครับ
ด้วยไหมฮะ
ตำรวจก็เหมือนกันเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจากต่างจังหวัดนะครับผิด
ครับ อ่า
อากาศแล้วก็ตำรวจเนี่ยน่าเห็นใจมากกว่าเพราะว่าตำรวจนี่อากาศร้อนๆ
ครับ
ใส่ชุดป้องกันนะครับมีโล่มีอะไรเนี่ยเวลายืนอยู่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะต้องยืนอยู่กลางแดด
อ๋อ ครับ
คือยืนเหมือนกับเป็นกำแพงเอาไว้ป้องกันเพื่อไม่ให้ผู้ชุมนุมล้ำเข้ามา
ครับ
ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีการเป็นลมอะไรนะครับก็เหมือนกันเลย
อืม เราก็ไปช่วย
มีมากกว่าผู้ชุมนุมด้วยซ้ำบางครั้งนะครับเพราะผู้ชุมนุมบางทียังอยู่ใน
เพราะว่า เขายังขยับไปใน
ในที่ร่มใช่ครับ
ร่มได้แล้วก็แต่ตำรวจไม่ได้เลยต้องยืนถือโล
แต่ตำรวจนี่ต้อง ไม่ได้ครับต้องยืนจนกว่าจะมี่การคำสั่งว่าให้เปลี่ยน
อืม
ให้พักได้หรืออะไรตำรวจก็น่าเห็นใจมากเหมือนกันครับ
ครับ มีโอกาสเป็นลมได้
มีโอกาสเป็นลมได้เยอะกว่าผู้ชุมนุมด้วยครับ
ครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมติดตามรายงาน